ก็ภูมิใจกับตัวเองว่าเออเราเราผ่านมาได้อะไรเงี้ยครับได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยก็ภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆครับที่เราตั้งตั้งใจทำมาอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้สูญเปล่าอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เพื่อนๆนะครับที่ support ผมถ้าเกิดไม่มีทุกคนเนี่ยมันก็ยากในการที่จะแบบว่าผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองครับ รู้สึกก็ภูมิภูมิใจครับเพราะว่าแบบว่าสี่ปีที่ผ่านมาช่วงปีหนึ่งปีสองมันก็แบบโควิดด้วยใช่ไหมครับมันก็ยากนิดนึงแบบว่าจะเรียนจะทำความรู้จักกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอขึ้นปีสามปีสี่มาก็ได้มีโอกาสมาที่มหาลัยมากขึ้นก็ได้สนิทกับเพื่อนมากขึ้นได้เจออาจารย์สนิทกับอาจารย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีแต่ว่าก็ยากในเวลาเดียวกันด้วยเพราะว่าพอ onsite แล้วมันก็แบบ <laughs> มันก็ <laughs> ก็คือมันก็ต้องแบบว่ากดดันกับการสอบมากมากกว่าเรานั่งทำที่บ้านถูกไหมครับครับก็ก็ภูมิใจกับตัวเองว่าเออเราเราผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยก็ ก็ภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆครับจริงๆก็คือผมตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตั้งแต่ก่อนเข้ามาใช่ไหมครับพอได้มันก็รู้สึกแบบภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกดีใจกับตัวเองที่ว่าเราที่เราตั้งตั้งใจทำมาอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้สูญเปล่าแต่ก็แบบเราก็ต้องเตือนตัวเองว่ามันก็แค่ความสำเร็จเล็กๆอันหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องแบบไปต่อยอดต่อไปว่าผมก็มี plan อยากจะเรียนต่อปโทปเอกอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าอันนี้เป็นใบเบิกทางแล้วกันครับว่าแบบในปตรีเราทำได้นะแล้วปโทปเอกเราก็จะต้องทำให้ได้เหมือนกัน
กับการกับการรับปริญญากับปริญญาใบเนี้ย เราตั้งใจอะไรยังไงกับเขาบ้าง
อ๋อ คือจริงๆตอนตอนก่อนเข้ามาเรียนนะครับคือพ่อกับแม่ผมอยากให้เรียนแบบว่าไปทางเศรษฐศาสตร์ทางธุรกิจมากกว่าแต่ผมก็บอกว่าผมอ่ะชอบวิทยาศาสตร์ชอบเคมีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่อยากให้เรียนเพราะเขาเขาก็มองว่าเออมันทำอะไรไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ผมเรียนอ่ะผมจะเอาแบบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้นะผมจะตั้งใจเรียนไม่ใช่ว่าแบบเราแค่เข้าไปเล่นๆอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกพ่อกับแม่ว่าวันนี้ก็แบบพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเราพูดแล้วเราทำได้จริงๆนะครับอะไรเงี้ยครับ
จากหลังจากที่เขารู้ว่าเราเรียนแล้วเราได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเขาเขารู้สึกไงหรือว่าเขายังไงกับเราบ้าง
คือเขาก็ คราวนี้เขาก็เออพูดจริงๆเขาก็เชื่อผมมากขึ้นเลยกันครับคือตอนแรกเขายังไม่มั่นใจว่าเออเด็กม หกจะแบบตัดสินใจอะไรได้ได้ดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่เชื่อว่าแบบเออวันนั้นเราพูดดีแล้ววันจริงเราจะทำได้ไหมสุดท้ายเราจะทำได้ไหมก็ผมคิดว่าพอผมทำได้เหมือนที่ผมพูดเขาก็อาจจะแบบเชื่อในการตัดสินใจของผมมากขึ้นหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเคารพความคิดเห็นของผมมากขึ้นแล้วกันครับประมาณนี้ครับ
คือจบปริญญาเลยนะเธอให้เธอพูดเลย
อะไรนะครับ
ชื่อปริญญากับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อ๋อ ครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็เรียนจบปริญญาเขาเรียกว่าอะไรครับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเคมีประยุกต์ครับก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
หลังจากนี้เราวางแผนชีวิ ตัวเองว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับก็จริงจริงๆตอนนี้ผมก็เรียนจบแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็แบบว่าฝึก เป็นเหมือนกับพาร์ทไทม์ทำงานที่แลบที่คณะแพทย์จุฬาครับผมก็อยากฝึกฝีมือตัวเองเผื่อที่จะไปเรียนต่ออะไรครับแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในวงการผมก็ยังมีแบบว่าไปเล่นเป็นรับเชิญบ้างหรือไปไปลอง cast อะไรเงี้ยครับเผื่อจะมีโอกาสก็ได้ทำไปทั้งสองอย่างพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็คือในในหัวเราคือมีแผนที่จะอยากจะเรียนต่ออยู่แล้ว
ใช่ครับผม
คืออยากจะเรียนต่อเลยหรือว่าพักพักก่อนแล้วก็ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆตอนนี้ผมพักแน่ๆหนึ่งปีก็คือไม่ไม่เรียนต่อทันทีอะครับก็คือถ้าทันทีมันต้องเริ่มแล้วตอนนี้อะไรเงี้ย ผมคิดว่าอาจจะยื่นปีนี้ไม่ก็ปีหน้าครับก็อาจจะมีเวลาพักหนึ่งถึงสองปีครับผมก็อยากจะลองดูในช่วงนี้ที่ว่างก็อาจจะ ถ้าเกิดมีงานในวงการถ้าพี่บอยกรุณา <laughs> ก็จะไปออดิชั่นครับผมแล้วก็
อ่า
ครับผม
กับการเรียนต่อนี่เราอยากจะเรียนในสายในสายเดิมเลย
ครับเอ่ออาจจะเป็นสายวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเคมีเป็นเคมีเอ่อชีวเคมีครับเรียกว่าชีวเคมีครับก็อาจจะเป็นเคมีที่ใช้ใน ระบบร่างกายของเรามากกว่า
แสดงว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบในทางวิทยาศาสตร์มาก
ครับ ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มันมีไว้เพื่อแบบหาคำตอบใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดทุกคนแบบว่า เรียนวิทยาศาสตร์ไปแล้วก็นำความรู้วิทยาศาสตร์ไปหาคำตอบหาสิ่งใหม่ๆให้กับโลกเราก็อาจจะมีวันหนึ่งเราก็อาจจะมีแบบว่ายาที่รักษามะเร็งได้หรือว่ายาที่แบบว่ารักษาอัลไซเมอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือความตั้งใจของเราเลยในการที่จะเรียนเพื่อที่จะนำความรู้ที่มีไปพัฒนาหรือว่าไปช่วยเหลือ กับเอ่อวงการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือผมอยากแบบว่า เรียนเอาความรู้ที่เรียนมาใช่ไหมครับแล้วอยากเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอะครับเราอยากจะแบบทิ้งอะไรไว้มากกว่าแค่แบบว่า เงินทองของตัวเองอะไรเงี้ยเราอยากทิ้งแบบองค์ความรู้ไว้ให้กับคนรุ่นหลังคือเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยเป็นคนแรกต้องยกยอเราแต่ว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบนั้นของงานวิจัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่ผมแบบฝันมาตลอดครับผม ก็สุดท้ายก็แบบอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เพื่อนๆนะครับที่ support ผมในในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกคนเนี่ยมันก็ยากในการที่จะแบบว่าผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองอะครับ